ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะ วันนี้อัปเดตมาอีกแล้ว มารับ ชดเชยกล่องอะไรอะสมบัติเพชรที่ถูกล็อก ตึงๆอีกแล้ว แล้วก็แลกรางวัล ใส่โค้ด ขอบคุณสำหรับโค้ดนะคะ โอเค สะสมออนไลน์ไม่น่าเกี่ยวปะ ยังไม่ได้ออน โอเค งานฉลองยังอันเดิมนะคะ แล้วก็จำกัดเวลา เดี๋ยวเราทำผลดาวตกก่อนเนาะ ภารกิจฝนดาวตก รอบนี้มีเพลงใหม่มา2เพลงนะ ชวิง โอเค แล้วก็มารับรางวัล สุ่มเลยไหม สุ่มเลยรออะไรล่ะ เฮ้ย ได้ไข่มา40ดีอ่ะ อันนี้สำหรับชุดของ เรียกอะไรอ่ะ อธิษฐานผลดาวตก แล้วก็อีกรอบ อุ้ยได้เหรียญจุ่มๆมา มีอันนี้มาด้วยอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ แบบสไตล์แบบน่ารักปุ้งปิง เอาอีกแล้ว อันนี้อีกแล้ว โอ้แม่เจ้าอะไรเนี่ย จำกัดการซื้อเหรอ ชิบหายละ เพชรไม่พอซื้อ โน่ จบกันชีวิต ถ้าใครที่มีเพชรอะต่อยอดได้นะ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่เราต่อยอดไอ้เพชรได้ คือเปิดยังไงก็คุ้มอะ ศาลเจ้าอธิษฐาน ก็ยังไม่เข้าใจนะ ไอ้พวกเนี้ย มันแลกมาจากตรงไหนวะ ไม่ใช่มันแลก เอ้ย ชุดมาใหม่ล่ะ เอาว่า เอฟเฟกต์ฟุ้งฟริ้ง Love อันนี้ก็ชุดใหม่ใช่ไหม โอ้โห ดูดิกิจกรรม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตามสเต็ป เอ๊ะ ยังอยู่นี่นะ มันต้องใช้ฉลามอันนี้มาแลก การ์ดแมวอ้วน มันอยู่ตรงไหนวะ ต้องไปอ่านในเพจเขาจริงๆแล้วล่ะ แล้วก็เติมเงินรายวันนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญลัคกี้กับไข่เนาะ ต้องไปอ่านที่เพจเขาอะว่าไอ้ปลาพวกเนี้ยมันหามาจากไหน ถึงจะเอามาแลกได้ อันนี้แพ็คสุดคุ้มนะคะ ตามนี้ แล้วก็มีโบนัสไข่ด้วย ไข่อีสเตอร์เทศกาลโคมไฟ วันนี้สวยว่ะ นึกถึงอันนั้นเลยอะ อันนั้นอะ ชุดก็โอเคอยู่นะ โอเคเฉยๆอะเข้าใจไหม ทายปริศนาก่อนแล้วกัน เราจำได้ว่ารอบที่แล้วเราซื้อรางวัลนะนี่มาไม่ใช่เหรอวะ แต่ทำไมมันไม่มีวะ เนี่ยเราไม่ใช่ดิ ไม่ใช่อันนี้ กลุ่มซื้อเนี่ยเราว่าเราซื้อมาแล้วนะ แล้วก็ได้พวกนี้มาด้วย แต่มันอยู่ไหนอะประเด็นน่ะ มันอยู่ไหนอะประเด็นน่ะ หรือว่าคนละอันวะ ไม่แน่ อาจจะจำคนละ ID การที่มี2 ID ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า จะคุ้มง่ายขนาดนั้นนะคะ บางทีก็ลืม ไอเทม อ๋อ ยังไม่ได้เปิดเหรอ ก็เปิดแล้วนี่ แล้วไอ้นั้นฉันไปอยู่ไหน อันนี้ก็ไม่มีกุญแจโน้ชีวิต มันไปอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ก็ไม่มีนะ โอ้ย ของจากกิจกรรมอื่นๆ ไม่มีอ่ะ อันนี้ก็เหรียญล่าสมบัตินี่ก็นะ หาไม่เจอ เฮ้ย หรือว่า ก็ไม่มีนี่นะ ช่างมันเถอะ มา เรามาเปิดอันนี้ดีกว่า เปิดไปเด้อความเกลือของเราสักก่อน อู้ได้แค่ถุงเท้า มีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะได้ถุงเท้า <laughs> อะไรครับเนี่ย ชวิง ไหนๆเราก็ได้ถุงน่องมาแล้วเราก็ได้รองเท้ามาเลยละกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย ชวิง ว่าดีนี้ไม่ได้ตั๋วเลยอ่ะ เซ็งนะเนี่ย สักทีไหมสักที ไม่วะ ไม่ได้วะ ทำใจแล้วกันนะ ซ้ำหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันขึ้นให้เนี่ย ไม่กล้าย่อย กลัวมันไม่ซ้ำแล้ว ไม่ได้อ่ะ หมดแล้วปะ น่าจะหมดแล้วนะ ที่เหลือก็น่าจะเป็นของลัคกี้ตัวนี้ ล่าสมบัติชิงโชค ชาแวบ ชาเวิบ ชึบชึบ ทรงผมกับรองเท้าอ่ะ ดังตึงๆเลย อ่ะ วันนี้ตึงอยู่ ก็ไม่ถึงกับเกลือแบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ก็ได้อยู่ อย่างเราก็ทรงผมแล้ววะ รองเท้าก็ด้วย เนี่ยทายปริศนาหรือว่าเราใช้ไปหมดแล้วหรอ หรือไม่เราก็บั๊ก มันต้องบั๊กแน่ๆ เพราะปกติเราต้องได้ จำไม่ได้ว่าเคยเพิ่มไป แต่ตัวรองมีนะ ตัวรองมีแต่ตัวหลักไม่มี ส่วนเพลงใหม่ก็ตามนี้นะคะทุกคนเข้ามาเต้นกันได้ แล้วก็ item more quest หลักอควาเรียมเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างในนี้อะสต็อกปลาใส่น้ำไอ้นี่คืออะไรอ๋อนี่ไงรีไซเคิลนั่นเป็นเนื้อปลาแล้วเอาเนื้อปลาไปแลกตรงไหนวะลองรีไซเคิลสักตัวดิ yes คือฉันต้องไปอ่านจริงๆแหละอู้เนื้อปลาเยอะแยะเลยแม่มันต้องมีที่แลกดิใช่ไหมเออเดี๋ยวไปหามาให้นะคะรอสักครู่รอสักครู่สักพักแหละเพราะว่าเราก็ยังงงๆอยู่โอ้ว้าวขึ้นไปนั่งทำอะไรบน chandelier ครับที่อื่นไม่ตั้งมีตั้งเยอะตั้งแยะขอดูตัวอย่างหน่อยซิมี story เปล่าเฮ้ยมีอยู่เอาโหนซะด้วยไม่ได้นั่งอย่างเดียวนี่ก็หายตัวมาบิงมาเลยแล้วเขาก็ไม่ได้นั่งคุยกันต่ำด้วยนะคะทุกคนขึ้นไปนั่งคุยกันซะสูงเนี่ยโอ้โห <laughs> น่ารักอะคนมีคู่เขาเล่นกันนะคะคนมีคู่เขาเล่นกันอันเนี้ยเออเฮ้ยเปิดประทุนด้วยอะเออของขวัญเต็มเลยอะไรอยู่ในนั้นบ้างอะอยากเงียงดูเหลือเกินชวิปไม่มีฮะเราก็นึกว่าจะมีแบบ story แบบเด็ดๆบ่มีจอยแบบว่าผู้ชายขี่รถบึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดข้างหลังขึ้นแล้วก็แบบปริ้งอะไรเงี้ยเออแล้วก็ผู้หญิงก็เดินมาอะไรยังไงก็ได้อะไปออกแบบเองเลยไปอ่ะที่เหลือก็เหมือนเดิมนะที่เหลือก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรก็ยังสงสัยนะอยู่ในความสงสัยของเราเนี่ยแหละมันต้องมีสักอย่างดิวะไปไหนนะศาลเจ้าอธิษฐานมันต้องมีเดี๋ยวนะแลกในอควาเรียมแลกในอควาเรียมแลกในอควาเรียมเดี๋ยวนะอยู่นี่ไงทุกคนฉันรู้แล้วเอาเนื้อปลามาแลกตรงนี้แล้วเอาตรงนี้ไปแลกตรงนู้นต่อเอาว่ะตึงตึงดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ อย่างนี้ก็ตกปลามันเลยดิ เพราะเหยื่อตกปลาเราก็มีเยอะอยู่นะ สำหรับใครที่มีทองเยอะนะ มันจะฟินมากเลยกับกิจเนี้ย เนาะ แล้วแบบได้เยอะด้วยอ่ะ ปลาบางตัวไม่ได้เยอะจัด อ่ะ อุ้ยเราแลกได้ด้วยอ่ะ <laughs> เอ้ย มันดูไม่ได้เหรอ อ๋อ เราต้องเอาแลกจากในนี้แล้วก็ไปแลกจากในนู้นอีกที ยังไงดีเธอ เราเอากลุ่มไหม พวกเธอ ฉันคงคิดว่าฉันคงแลกไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่า มันไม่น่าจะพอนะคะ เราไปดูเหยื่อปลาเราเมื่อกี้ประมาณ1,000 กว่านะ ตกไปประมาณเท่าไหร่วะ 1,000 กว่าๆเนี่ยละมั้ง 1,000 ถึงเปล่า เริ่มสับสนละ เริ่มสับสนละล่าสุด แต่ว่ามันไม่น่าจะพอหรอก ดูดิ <laughs> 1 ชิ้นต่อ10 ชิ้นเอง ไอ้ปลาพวกที่แบบ พวกที่มันไม่ใช่ปลาพวกเนี้ย ปลาที่มันได้50 1 ชิ้นต่อ50อะ ตกไหนวะ ตอนนี้ได้อยู่10,000 กว่าเองนะคะ ซึ่ง 20,000 ตัวนี้ 20,000 นะครับ เอาไงดีล่ะเธอ ยังไงดีล่ะ เอาน้องหลามมาไหม อ่ะ แลกน้องหลามมาก่อนก็ได้อะ แล้วก็ เมื่อกี้ตกปลาแบบมือแบบจะหงิกอะ คอยกดตกปลาอยู่ตลอด คือแบบไม่ไหวแล้วแม่ พอแค่นี้เถอะ นิ้วแบบขอร้องขอชีวิตละ อ่ะ นี่ไง แล้วก็มาแลกนี้ต่อ ชาวิ่ง เราก็จะได้น้องสลาม นั่นชอบงับคุณ แต่ผมนั่นชอบคุณงับ ตามนี้ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือไปเอามาแลก แค่นั้นเอง ถุงน่อง มันเป็นรองเท้าเหรอ รองเท้านี่สวยกว่า เอาตัวนี้ด้วยกันนะคะ แต่หน้าตาไม่ค่อยอภิรมย์เลยครับ ชอบหน้าตาพวกนี้มากกว่า ส่วนชุดก็ตามสเต็ปนะฮะ เออ เข้ากัน เข้ากันแหละ ดูทรงเข้ากันมากเลย ตามนี้ เดี๋ยวน้องฉลามเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ดูล่าสุดสิ ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไอเทมไม่ใช่ นี่ไง โอ้ฉลามงับขา โอ้แม่เจ้า แล้วก็อันนี้ โอ้โห แม่เจ้า ได้มาโคตรเยอะ อะไรบ้างวะเนี่ย รวยครับ จังหวะนี้รวย กูรู้แล้วอาหารเหยื่อน้องปลาฉันไปไหนหมด มาอยู่กับกล่องไอ้หอยนี่เอง อ่ะ ได้คืน ทุนคืนครับ เขาเรียกว่าดึงทุนคืน คุ้มไหม ถามแค่นี้ เอ้ย ก็ได้อยู่ ทำไมเนื้อปลาแบ่งพรรคแบ่งพวกวะเนี่ย ไม่เข้าใจ อยู่คนละโซนเลยแม่ หมดละ ตามนี้นะคะทุกคน แลกของก็ประมาณนี้แหละ ชวิง ที่เหลือก็ เอ้ย อะไรอะ กล่องสมบัติ เอ้ย กล่องสมบัติ เอ้ย เอากล่องสมบัติ กล่องเล็กคืออะไรวะ ลงใต้น้ำกันไหม ลงได้ปะ ลงแบบดื้อๆ อ๋อ ติดอะไรก่อน ไปสิครับ ลอยไป เขามาเก็บกล่องไอ้ล่าสมบัติอยู่อะ เดี๋ยวเราลองเก็บสักนิดสักหน่อยไหม ก็น่าสนใจนะ ถึงเวลาล่าสมบัติพอดีปะ โอ้ ดีนะเกมเขาไม่ได้ทำให้เป็นแบบ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะ มีจมน้ำตายไหมนี่ เมื่อกี้ยังขึ้นมาเพียบเลยอะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว ชีวิตมันข้างหน้าท้อแท้เหลือเกิน เจอแล้ว กล่องสมบัติได้อะไร ไม่ได้หีบทะเลด้วยแหละ มีกล่องเล็กกล่องใหญ่มากมายหลายกล่อง ว่ายไปไม่ทัน ไม่ทันครับ ไม่ทันบอกเลย ตีตัวกลับเดี๋ยวนี้ หมดแล้วเหรอ อุ้ยหมดไวมากแม่ ได้มากล่องเดียวเองค่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น อ๋อ ข้างบนเป็นถังออกซิเจนเหรอ เฮ้ย ตรงนู้นทำไมไม่มีใครไปเอาอะ ถึงไหม เธอคิดว่าฉันว่ายไปถึงไหม มีคนไปถึงก่อนนะ นั่นนะ เขาไปละ ดุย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  เราก็ขึ้นบกสิรออะไรถ้าเขาไปถึงก่อนนะ รออะไรครับ เมื่อไหร่จะโผล่พ้นหน้าน้ำ เออ ซืด ซืดครับ ซืด เราต้องว่ายไปบนบกด้วยนะ กว่าจะเปิดหีบได้ ปะโถชีวิต อ่ะ ดูซิว่ากล่องเมื่อกี้เราได้อะไรมา อันนี้ปะ กล่องทะเลลึก อ๋อ สุ่มนี่เอง ปะทูได้ตั้ง5ชิ้นบุเดอสูก็คุ้มอยู่เด้ ตามนี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บุยบุยเจอกันคลิปหน้า